ตระกูล Yaris ก็ไม่รอดนะครับ ปรับราคาขึ้นเหมือนกัน คอมเมนต์มาบอกว่างงเนาะสรรพสามิตปรับลดลง แต่ราคารถปรับเพิ่มขึ้น เพราะว่าในตระกูลไฮบริดนะครับ มันปล่อยมลพิษน้อยอยู่แล้วสรรพสามิตลดลง แต่ราคารถเพิ่มขึ้น ก็งงในฐานะเซลล์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตกันว่าราคาเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ และมีการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมกันครับ เดี๋ยวไปเริ่มจากตัวเลขของเราก่อนนะครับ Yaris Hatchback 1.2 นะครับยกเลิกตัว Premium S จะเหลือแค่ 3 ตัวและตัวสปอร์ตมีการปรับขึ้นราคา 25,000นะครับ จากเดิมราคาอยู่ที่ 559,000 ไปเป็น 584,000 ตัว Smart นะครับ 619,000 จะเป็นราคา 644,000 2 ตัวนี้เพิ่มมา 25,000 ได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือ PCS นะครับ ระบบป้องกันการชนนะครับ 2 LDA ระบบป้องกันนอกเลนนะครับ แล้วก็หน้าจอมาตรวัดนะครับ TFT นะครับ การแสดงผลเนี่ยก็ใส่หน้าจอตรงนั้นมาให้เป็นขนาด 4.2 นิ้วเครื่องยนต์รองรับมาตรฐานยูโร 6 ทุกเกรดรุ่นตัวพรีเมียมพรีเมียมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ เพิ่ม 10,000 บาทตามสรรพสามิตนะครับ 679,000 ไปเป็นราคา 689,000 นะครับ เดี๋ยวจะไปดูลูกพี่ใหญ่ตัว Yaris Cross ตัวขายดีนะครับ ราคาปรับขนาดไหนกันบ้างสำหรับการเพิ่มราคามา Yaris Cross Smart น่าจะเป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับ คือตัวที่ว่าเซลล์อันใช้ตัว Smart เนาะจากเดิมราคา 789,000 นะครับ ไปเป็น 890,000 นะครับ บวกเพิ่มมา 20,000 นะครับ ได้อะไรบ้าง 1. ระบบ PCS นะครับ ระบบป้องกันก่อนการชน 2. LDA ระบบป้องกันออกนอกเลนนะครับ 3. FDA ก็คือเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะครับ 4. ป้องกันการเหยียบผิดวิธีนะครับ การเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี 5. LKC ประคองให้อยู่กลางเลนนะครับ 6. AHB ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ สุดท้ายเลย ACC คือ Adaptive Cruise Control ตัวล็อกความเร็วตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ ถือว่าตัวเนี้ยน่าจะขายดีแล้วแหละ ตัว Smart นะครับเพราะใส่ออปชันตัวนี้ตัวเต็มมาเลย 809,000 เพิ่ม 20,000 แต่ว่าได้ออปชันเยอะ ถือว่าคุ้ม ตัวเนี้ยน่าจะลงตัวที่ ส่วนตัวพรีเมียม Premium Luxury แล้วก็ Night Shade เพิ่มมารุ่นละ 10,000 บาทนะครับ จากเดิมตัวพรีเมียม 849,000 ก็จะเป็น 859,000 นะครับ ตัว Premium Luxury จาก 899,000 บวกเพิ่มมา 10,000 ก็จะเป็น 99,000 บาท เช่นเดียวกันราคาเดียวกันกับ Night Shade นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นอัปเดตราคาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งตัวนี้เซลล์ก็ให้ข้อมูลไม่ได้เหมือนกันเนอะว่าสรรพสามิตเขาปรับราคาลง แต่ทำไมราคารถปรับขึ้น ไปแล้วครับ บ๊ายบาย